อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปใส่กุ้งคือเก่านะครับ มากับลูกน้องสองคนครับ หมายเดิมที่เดิมครับ ได้ตุ้มมาทั้งเบิดห้าหลังนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกคือเก่านะครับ ก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ ไผอยากเบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับ ตอนแรกว่าสิมายามเช้าเทื่อเดียวนะครับ แต่ว่ามาใส่ไว้เที่ยวก่อนนี่ รอฮอดตอนเช้านี่กุ้งหายเบิดนะครับ ก็บ่รู้ว่ากุ้งที่มันหายไปนี่มันหลอยไตออก หรือว่ามีคนมาหลอยยามนะครับ ก็เลยต้องมาเบิ่งยามคืนนะครับ พอมาถึงก็บ่ผิดหวังครับ เข้าเทิงปลาเข้าเทิงกุ้งนะครับ แต่ว่าปลานี่เป็นปลานิลน้อยนะครับ รอบนี้เลือกเอาแต่กุ้งนะครับ ปลานี่ปล่อยเบิดนะครับ เอาไปก็จักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะครับ ปลาตัวน้อยน้อยหนึ่ง ก็เลยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพิ่นนะครับ เอ้าเบิ่งผลงานครับ เดี๋ยวรอบเช้ายามอีกเที่ยหนึ่งครับ